สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูพิมมี่จะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนในรายวิชา สสองศูนย์สองสามสอง ต้านทุจริตศึกษาสอง ในหัวข้อสำคัญก็คือ R realize ตื่นรู้นะคะ คำว่าตื่นรู้เป็นหนึ่งในหัวใจของ Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ ขอให้นักเรียนตั้งใจและคิดตามไปพร้อมกันนะคะ Strong คือแนวคิดในการสร้างพลเมืองที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยยึดหลักจิตพอเพียง โปร่งใส และมีจริยธรรม วันนี้เราจะโฟกัสเฉพาะตัว R นะคะ ความหมายของ R ตื่นรู้ R realize หมายถึง การรู้เท่าทันสิ่งผิดปกติ กล้าตั้งคำถาม ไม่เพิกเฉย และกล้าพูดหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง การตื่นรู้ไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรผิด แต่คือการไม่ยอมอยู่เฉยเมื่อเห็นความผิด ถ้านักเรียนรู้ว่าเพื่อนโกง รู้ว่ามีการเอาเปรียบ รู้ว่ามีการทุจริต แต่ยังนิ่งเฉย แบบนี้เรียกว่ายังไม่ตื่นรู้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนในห้องแอบลอกการบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าพูด นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความยุติธรรมในห้องเรานะคะ ให้นักเรียนลองคิดตามเงียบๆ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ทางความคิดค่ะ ค่ะ เรามาดูองค์ประกอบสำคัญของ R นะคะ ตื่นรู้มีองค์ประกอบสำคัญ สี่ ประการด้วยกันก็คือ รู้เท่าทันสิ่งผิดปกติ ตั้งคำถามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่เพิกเฉยต่อความผิด และกล้าพูดหรือทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ หรือให้นักเรียนจำง่ายๆว่า เห็น คิด กล้า ทำ เห็น คิด กล้า ทำ นะคะ ค่ะ R ตื่นรู้นะคะ ใช้ได้กับนักเรียน ครู ผู้บริหาร และคนในชุมชนทุกระดับ ซึ่งหมายถึงการมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงรากเหง้าของปัญหาการทุจริต เมื่อพบสถานการณ์เสี่ยง จะเฝ้าระวัง และไม่ยินยอมต่อการโกงค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ เช่น เพื่อนใช้โทรศัพท์แอบถ่ายข้อสอบ นักเรียนบางคนฝากเพื่อนเช็คชื่อแทน ร้านค้าในโรงเรียนโกงตังทอน และอาหารในโรงเรียนไม่มีคุณภาพ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของการทุจริตที่นักเรียนต้องตื่นรู้ค่ะ ค่ะ เรามาฝึกวิเคราะห์สถานการณ์กันนะคะ เมื่อเจอสถานการณ์เหล่านี้ให้นักเรียนตั้งคำถาม สาม ข้อเสมอว่า สิ่งผิดปกติคืออะไร ใครได้รับผลกระทบ หากเราอยู่ในสถานการณ์จะตื่นรู้อย่างไร ค่ะ ต่อมา ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมตื่นรู้กันเถอะ ในชีวิตประจำวันนักเรียนเคยตื่นรู้ต่อเรื่องที่ไม่ถูกต้องอะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนสามารถนำตัวอย่างที่พบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในชั้นเรียน เพื่อสร้างสังคมแห่งความตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วว่า R ตื่นรู้คือการรู้เท่าทันความผิด ไม่เพิกเฉย และกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้นักเรียนจะยังอยู่ในวัยเรียน แต่ทุกการเลือก ไม่โกง ไม่เฉย และไม่ยอม คือพลังสำคัญในการสร้างประเทศที่โปร่งใสในอนาคตนะคะ ครูพิมมี่ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนเป็นพลเมืองสตรองที่ตื่นรู้และกล้าทำความดีเสมอ สวัสดีค่ะ